นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเฟย์ก็เมย์ก็จะมารีวิวของเล่นนะก็มาเล่นให้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนคน
เพราะว่ากลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อ
ค่ะ กับสกูชี่นะคะ
ว่าเฟย์รีวิวสกูชี่เยอะกันไปอะไรแบบนี้ นี่เลยค่ะจะเป็นของที่เล่นที่จะมารีวิว
อือฮะ
มันคืออะไรเมย์
มันคือแบบเป็น
จรวด
เป็นจรวดเนาะก็แบบดึงๆนะคะ ใครทำใครที่ทำให้มันต่างดาวนะคะ หล่นเยอะที่สุดเป็นผู้แพ้นะ
เรามาเล่นกันเลยดีกว่า
เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าชอบก็ไปซื้อเล่นกันได้นะคะ
ราคาไม่ค่อยแพงหรือเปล่าวะ
เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้มีอะไรให้บ้าง
อือหือ
โอ้โห
มีจรวด
อันนี้คือมันเคยเล่นมาก่อนแล้ว ก็เลยจะแบบไม่ได้ว่ามาครบเซตอะไรมากมาย ในนี้นะคะก็จะมี
จรวดค่ะ
ใช่ เป็นจรวดนะคะ
เป็นจรวด
จะมีเป็นไม้สติ๊กนะคะ
นี่ที่เอาไว้ดึงดึงเนาะ
ที่เอาไว้ดึงดึง
อือฮึ อืม
แล้วก็จะมีเป็นเอเลี่ยนค่ะ
อันนี้คือถ้าไม่มีก็คือเล่นไม่ได้เลย
แล้วก็จะมีลูกเต๋า
ลูกเต๋า
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยไปเลย
เราต้องเริ่มต่อเข้ามันด้วยกันก่อนค่ะ เราก็จะเปิดฝาตรงจุกนี้ขึ้นค่ะ แล้วก็เริ่มค่อยๆเสียบไม้นะคะ เริ่มจากด้านบนลงด้านล่างเนาะ หมดแล้ว หมดแล้ว ประมาณนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย หลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นแบบของเล่นประเภทนี้มาแล้วใช่ไหมเมย์
ใช่หมดแล้วหมดแล้ว คือมันจะเรียงแนวไหนก็ได้แบบ มันจะได้เพิ่มความยากถ้าเรียงเรียงเป็นรูปแบบดอกจันเนี่ย มันจะแบบมันจะง่ายเกินไปใช่ไหมเราก็แบบใช้การเรียงมั่วๆเอาเลยเนาะ
ใช่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมานะคะ มีเหลือ extra นะคะ ก็สามารถเติมได้นะคะ
เติมในรูเดียวกันได้ มันจะยิ่งเพิ่มความยาก
แปลว่าต้องเพิ่มเกาะกำบังชั้นล่างเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบเป็นตัวป้องกันเลยนะ รู้แพ้รู้ชนะเลยนะว่ามันแบบว่าหล่นหรือว่าอะไร
เออเอออะไร อันนั้นก็ได้เนาะ โอเคได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย
ใส่เอเลี่ยนกันเลยนะคะ ใส่เอเลี่ยนก่อนยังไม่เล่นเนาะ ขั้นตอนการเล่นเนี่ยไม่ชอบใส่เอเลี่ยนมากที่สุดนะคะ คือต่อไม้มันน่าเบื่อชอบใส่เอเลี่ยนมากกว่าใช่ไหมใช่ ไม่รู้ว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนกัน เออเออตกตกตก นี่
ใส่บ้างดิ
เนี่ย มันเหมือนเอเลี่ยนละลายเลยไปเลยนะคะเอเลี่ยนค่ะ
ว้ายฝาแตกฝาแตก น้อยเอ้ยฝามันหล่นใส่เลยอะ
มันต้องฝึกเพราะว่าไม้มันเรามันหนาไง
มันหลุดอะ
เหมือนเอเลี่ยนละลาย เหนียวเหนียวโอเคไม่เป็นไรเนาะ เติมไปเลย เหลือสองตัว นะคะแล้วก็
โอเคปิดฝาเลย
ฝามันต้องปิด
จรวดพร้อมจะบินแล้วค่ะ
ปิดไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะปิดฝาไม่ได้ไม่ได้ละเอ้า
ตกมาตัวหนึ่ง
โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ
เลยนะคะก่อนอื่นนะคะต้องปล่อยฉุบกันก่อนนะคะว่าใครนะคะจะได้เริ่มก่อนค่ะฉุบกันก่อนนะคะ เฟย์เริ่มก่อนค่ะนะคะมันก็จะมีเป็นแต้มสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองค่ะแปลว่าให้เราดึงไม้ไหนค่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มกันที่เฟย์ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
สีน้ำเงินค่ะ ไม่มีอันไหนหล่น
ก็สีน้ำเงินค่ะ อันนี้ก็แล้วกันมันติดอยู่ข้าง
ห้ามจับค่ะห้ามจับ ดึงอย่างนั้นเลยค่ะ
จับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
อันจับไม่ได้แล้วอ่ะ
สีเหลืองนะคะ
ฟิว
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินค่ะ
เป็นเกมที่เล่นเร็วมากค่ะอุ้ยสีเหลือง
ถ้าแถวบนไม่มีก็ต้องแถวล่างไหน
ห้ามจับแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวฝามันแตก
อ๋อโอเค
แบบนี้ค่ะ
เอาลูกเต๋า สีแดงค่ะ
สีแดง สีแดงเหมือนกัน เป็นเกมที่เล่นเร็วมาก
สีน้ำเงินค่ะโอ
อุ้ยจับฐานจับฐานเดี๋ยวฝาแตก สีแดง
สีเหลืองนะคะ
สีน้ำเงิน อุ้ย
อุ้ยพี่เฟย์ตกมาหนึ่งตัวแล้ว นะคะ โอ้โอ้ตกเขา เมย์ต้องได้นะคะเมย์ได้สองตัวนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เมย์มือชนนะคะมันก็เลยตกลงมาแต่เมย์ยังไม่ได้ดึงเนาะ สีแดงค่ะ
เต่าหาย สีเหลือง
สีเหลืองนะคะ
ไหนอะลูกเต่า สีแดงค่ะ
สีแดงค่ะ อืมลูกเต๋า
สีแดง หล่นเฉยเลย
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน
สีแดงค่ะ สีเหลืองค่ะ ลูกเต๋าอยู่นี่ลูกเต๋า สีเหลืองค่ะ สีน้ำเงินค่ะ
งา เสียเงินค่ะตัวชี้ชะตาแล้ว
ตกนะ
เดี๋ยวก็รู้นะคะว่าใครจะได้ก้อนนี้ลงไป
สีน้ำเงินค่ะ
ไม่ได้โกงค่ะ อุ๊ย ตาเฟค่ะ สีเหลือง
อ่าฮ่าฮ่า
สองตัว
โอ้ใครได้ก้อนนี้ไปนะคะ สีเหลืองค่ะ เหลืองเหลืองเหลืองนี้
ตอนนี้นะคะสีเหลืองก็เหลืออันสุดท้ายสีน้ำเงินอันสุดท้ายและสีแดงสองอันค่ะ และเฟย์ก็ได้สีน้ำเงินค่ะ
น้ำเงิน
อุ้ยลงสองตัว
ไม่ได้สีเหลืองนะคะ
อยากให้ทุกคนเห็นเมื่อกี้ แบบ ตกใจหมดเลยอ่ะ ตอนตอนนี้นะคะก็เหลืออยู่สองตัวจะได้
ยังไม่ได้ดึงออกเลยแค่จับมันหล่นมาหมดแล้วอ่ะอ่ะ
อย่าเพิ่งขยับเดี๋ยวตรงนี้มันหล่นเล่นต่อเลยค่ะแต่รู้แล้วแหละว่าของเมย์
อืม เมย์ไม่ได้ดึงเลยนะ
อ่ะดึง
อ่ะ ตัวสุดท้ายละ
สีแดง
สีแดง มันก็ตกอ่ะอะไรก็ตกอ่ะ
ไม่ตกเหรอ
อ๋อ อันสุดท้ายเมย์ก็ดึงเลยนะฟิวไม่แพ้นะคะ
นี่นะคะจะเป็นซากของเมย์ทั้งหมดค่ะ นี่นะคะเฟย์และเมย์ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย